ถือเลขท้ายสองโตอยู่ ปีที่แล้วเบิร์ดปีกูซื้อลอตเตอรี่เบิร์ดเป็นล้าน กูถือแต่เลขท้ายสองโตสามโตซ้ำนั่น ขั้นกูหัวนั่นกูบ่ซื้อดอก สองโตสามโตแล้วกูถือโลดรางวัลที่หนึ่งนั่นกูซื้ออยู่ผู้เดียว มึงขายหวยน่ะกูฝากนะคะ ใครที่จะแคปไลฟ์นี้ไปทำข่าวฝากนะคะนักข่าวขา ฝากนะคะว่าตำรวจจะสามารถจับได้ไหมนะคะ เพจนี้เว็บนี้นะคะ อยากรู้ว่าตำรวจจะจับได้ไหมนะคะ อยากรู้ว่าตำรวจจะสามารถจับเว็บนี้ได้ไหมนะคะ ไม่ต้องแฮชแท็กแบนอีน้ำหนึ่งค่ะ เพราะว่ามึงถือแท้ อีหลี กูอยากสิหูว่าสิมีผู้ใดกล้าจับบอมันสิเป็นจังใดสิมีผู้ใดกล้าจับบ่ค่ะ เว็บนี้นั่นสิมีผู้ใดกล้าจับบ่ค่ะ ขายหวยจังสี่เลยแหม เนี่ย ขายจังสี่เลยไหมค่ะกล้าบ่ค่ะกล้าจับบ่สิให้เบิ่งค่ะให้เบิ่งคักๆเลยค่ะ ให้เบิ่งคักๆค่ะนี่ชื่อเพจเขาค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ มันสิกล้าบ่ค่ะ สิกล้าจับบ่ค่ะ นี่ค่ะเพิ่งสิแซ่ด่ากูบ่เคิงชั่วโมงนี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ โพสต์นะคะ โพสต์นะคะ เชื่อถือจากเด็กคนนี้ไม่ได้หรอกครับ กูบ่แม่นให้มึงเชื่อถือกู กูบ่แม่นเจ้าแม่ กูบ่ได้ว่าให้คนมากราบไหว้กู กูก็เป็นเด็กน้อยผู้หนึงเป็นแม่ค้าผู้หนึง กูบ่ได้เป็นอันร่างทรงกูบ่ได้เป็นอีหยัง กูบ่ได้บรรลุอีหยังล่วงหน้าคันกูรู้ล่วงหน้ากูบ่บ่ไป ดูดวงนำเขาดอก กูทายเจ้าของชีวิตเจ้าของแล้ว คันกูฮู้ดีคันกูเป็นคนนั่นมีอันสัมผัสอีหลีนั่น กูแล่นหนีตำรวจแล้วค่ะ กูฮู้แล้วค่ะ ว่าตำรวจสิมาจับนั่นกูบ่ฮู้ มื้อนั้นนั่นคันกูฮู้อีหลีกูสิมานั่งอยู่ติ โอ้ย บอกว่า จะส่ง จะส่งเลขให้